รู้ไม่ไกลขาดทุน ดอกเบี้ยความรักที่สูงต้นทุนรักก็ ไม่เห็น ทำเหมือนพี่ ไม่มีวันได้
โอ้โห บอดี้สแลมก็มา
รักใครก็ทำไม่เป็น
โอ้โห
แล้ว
บอดี้สแลม
จำเป็น เหมือนกัน ของเราไม่เฝ้าลาเว
อย่าวู่วามมากพ่อ ตกไปเนี่ยเดือดร้อนในสามคน
วันนี้ ก็ยังให้ เจ้า ใช่ไหมว่าจะให้พี่ ให้ความจริงใจ ให้ความรักที่บางที ให้เจ้ามากอย่างนี้ ให้พี่ ไม่ได้ อยู่
รับรางวัลนะฮะ โอ้โห เป็นไง อ่า เป็นไงครับ โอ้โห สุดยอดเลย ฮาวคอมเมดี้อีก อันนี้คอมเมดี้ปีแรกนะฮะ โอ้โห
นี้ ก็ยังอาย เจ้า วันไหนเจ้าจะให้พี่
เดี๋ยวลูกโป่งก็พันคว้าหัวทิ่ม
ให้ความจริงใจ ให้ความรัก ที่บางที ให้เจ้ามากอย่างนี้ ให้พี่ ไม่ได้ อย่างนี้
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับแม่สุดยอด ต้องขออนุญาตแฟนคลับนะครับเพราะว่า คุณพ่ออาจจะร้องได้เพลงเดียวเพราะว่าถ้าร้องอีกเพลงนึงเราต้องไปขนถังออกซิเจนอยู่หลังรถนะครับมา
ไอ้เหี้ย มาแช่งกูอีกแล้ว ก็ขอขอบคุณครับนะสำหรับแฟนคลับทุกท่าน
ครับผม
เป็นอย่างนี้นะครับถ้าร้องแล้วไม่ค่อยมีรางวัลใจมันจะสั่นอย่างนี้ทุกทีอ่ะ
จริงเหรอพ่อ
จริงลุง
อ๋อถ้าร้องนี่ไม่ได้รางวัลในใจจะสั่น
ใจจะสั่น
อ๋อแล้วไอ้ทุกทีทุกทีเนี่ยเห็นไปร้องคาราโอเกะแถวแกนเนี่ยไม่เคยได้รับรางวัลเลยมีแต่ให้เขาให้เขาไม่เห็นพ่อใจสั่นอย่างนี้เลย
ไอ้นั่นมันสั่น
อ๋อสั่นคนละอย่างกัน
ใช่
อ๋อสั่นคนละอย่างกัน
ก็ขอขอบคุณครับนะ
ครับผม
สำหรับเจ้าของรางวัลทุกท่าน ผมจะไม่ไปไหนครับนะ
เอาไปไหนพ่อ
ซื้อชาดูด
อ๋อไป